สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Katai คุกกี้ Homemade นะคะ วันนี้กระต่ายจะพาเพื่อนๆมาทำขนมไข่นกกระทาด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำข้างในคลิปด้วยกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบก็ตามรูปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็นำมันม่วงและฟักทองมาล้างทำความสะอาดปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นำมานึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ มันม่วงกับฟักทองของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำฟักทองกันค่ะ นำฟักทองมาบดให้ละเอียดก่อนนะคะ เราจะใช้ฟักทองอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ สำหรับฟักทองยังไม่มีใครทำนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้มันเทศและมันม่วงทำนะคะ วันนี้กระต่ายลองนำฟักทองมาทำดูนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ เราใช้แป้งมัน สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ผสมให้ทั่วเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือเราใช้หนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็เติมด้วยน้ำกะทินะคะ แปดสิบ กรัมค่ะ พอเรานวดไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำฟักทองเขาจะออกมาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเติมแป้งลงไปอีกประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ นวดจนให้เขาปั้นเป็นก้อนได้อะค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ฟักทองนี่นะคะ ยังไม่มีใครทำกระต่ายลองเอามาทดลองทำดูนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าทำขายทำขายไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่พองตัวค่ะ เขาพองตัวได้ไม่นาน อยู่ได้แค่ห้านาทีเองนะคะ เขาก็ยุบตัวไป ส่วนมันเทศและมันม่วงนะคะ ที่เขาเอามาทำขายอ่ะ จะพองตัวได้นานกว่านะคะ สำหรับสูตรฟักทองนี้นะคะ เราทำทานที่บ้านได้ค่ะ แต่ว่าจะทำขายไม่ได้เพราะเขาพองตัวได้ไม่นานนะคะ ต่อไปเราก็ทำสูตรมันม่วงนะคะ มันม่วงก็นำมาบดเหมือนเดิมนะคะ บดเหมือนที่เราทำฟักทองเมื่อกี้นะคะ บดให้ละเอียดเลยนะคะ พอเราบดมันม่วงเสร็จแล้วเราก็เติมแป้งมันนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม และก็เกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ ใช้มือนวดไปเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นความแตกต่างระหว่างมันม่วงกับฟักทองเลยนะคะ มันม่วงเขาจะมีความแห้ง เราก็เติมกะทิลงไปอีก แปดสิบ กรัมนะคะ สำหรับฟักทองเมื่อกี้เขาจะมีน้ำของฟักทองออกมานะคะ เดี๋ยวเรานวดมันม่วงให้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานำไปปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทอดนะคะ ตอนนี้เราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปทอดนะคะ อันนี้เป็นฟักทองที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ไว้นะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางทอดนะคะ ใช้น้ำมันทอดหนึ่งขวดนะคะเพื่อนๆ พอน้ำมันเดือดได้ที่แล้วเราก็นำขนมลงไปทอดได้เลยนะคะ ค่อยเกลี่ยขนมไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาพองตัวนะคะ ขนมจะเริ่มพองตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตะแกรงอะค่ะ กดลงไปเลยทุกอันนะคะ เพื่อให้ขนมเขาได้พองตัวขึ้นมาอีกนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นมาเพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักไว้ที่ตะแกรงนะคะ เสร็จแล้วเรามาทอดฟักทองกันต่อเลยค่ะ พอเราเห็นว่าขนมมันใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำตะแกรงอะค่ะ มากดลงไปทุกลูกเลยนะคะ กดลงไปให้ทั่วเลย เดี๋ยว เอ่อ ขนมมันจะพองตัวขึ้นมาอีกเป็นสองเท่านะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็พองตัวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปพักไว้ที่ตะแกรงให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ฟักทองก็จะมีความยุบตัวเห็นไหมคะ บางลูกก็จะยุบแล้วเห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นมันม่วงเขาจะมีความอยู่ตัวของเขาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราทำฟักทองเราทำไว้ทานได้นะคะ อร่อยมากๆเลย แต่ถ้าจะทำขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความยุบตัว เขายังไม่ค่อยสวยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ